จับให้ดีนะครับฝั่งนกหวีดนะครับนกหวีดนะครับนกหวีดนะครับเดี๋ยวเราพร้อมนะฮะพร้อมนะครับเอาซ้ายครับโอ้โห เปิดมือไม่ทันนะครับต่อไปท่าน เรวัต โอ้ ชอบเท้าทอมหน่อยท่านท้องถิ่นจังหวัดครับท่านอาคมสุวรรณโนครับ โอ้ยทำมันนิดหนึ่งท่านอัธพันธ์โบราครับนายกสมภารบางระจันครับ โอ้ เอานำครับนำครับนางน้ำทิพย์ครับคุณน้ำทิพย์ตัวสงัดครับ อบต.พวจักรโอ้ ท่านภาษาครับท่านนายกตุ้มมือครับ โอ้ ท่านวัฒนชัยมานจิตครับ โอ้ เอาสูงเอาสูงครับ ท่านสาธรนาทีครับปลัดเทศบาลเมืองสิงห์บุรีครับ ยอมแล้วปรบมือให้ท่านผู้เกียรติท่านนี้นะครับพิธีเปิดก็เสร็จสิ้นลงในขณะนี้นะครับ